ทุกคนเคยไหมที่เราไปเจอคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok แล้วเราอยากจะแบบเก็บไว้แล้วเราอยากจะดูซ้ำอะค่ะ แล้วเราจะค้นหาง่ายๆ แล้วเราจะทำแบบไหนนะคะ หลายคนอาจจะใช้วิธีนะคะ อ่าครูฟ้ายกตัวอย่างอ่าเข้าไปดูที่คลิป แล้วเราอยากจะเก็บไว้นะทุกคน หลายคนก็อาจจะไปที่สามจุดใช่ไหมคะอ่าแล้วเราก็จะแชร์ไปที่ ไลน์ ไปที่ ไลน์ หรือว่า Message นะคะ เราก็จะแชร์ไปไว้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็คือเป็นการเก็บที่แพลตฟอร์มอื่นใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเราก็สามารถแชร์ไปไว้ได้เช่นเดียวกัน อ่า เราก็อาจจะแชร์ไป ไว้นะคะ อ่า เราอาจจะแชร์ไปไว้ ที่ส่วนตัวของเราก็ได้นะคะ หรือ นะคะ ครูฟ้าจะใช้วิธีนี้นะคะ เราก็เก็บเป็นรายการโปรดไว้ที่ TikTok เลยค่ะทุกคน อ่า ทุกคนเลื่อนมาดูเห็นไหมคะ การวิเคราะห์นะคะ หรือถ้าเราบันทึกวิดีโอไว้นะคะ เขาก็จะหนักเครื่องเราใช่ไหมคะ ทำให้เครื่องเราอืดจะหนักเครื่องเราถ้าเราบันทึกลงเครื่อง ดังนั้นนะคะ ครูฟ้าใช้วิธีการลงในรายการโปรดนะคะ ทุกคนนี่เลย ลงในรายการโปรด ลงบันทึกรายการโปรดเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราก็ย้อนกลับไปเลยนะคะ ว่าคลิปรายการโปรดจะอยู่ตรงไหนนะคะ เรามาที่หน้าโปรไฟล์เสร็จปุ๊บ อ่ะก็จะมีนะคะ แก้ไขโปรไฟล์อ่ะของครูช่องครูฟ้าเป็นสัญลักษณ์ YouTube นะคะ แล้วก็จะมีเหมือนธงเนี่ยค่ะที่สี่เหลี่ยมแล้วก็หยักนิดนึงเนี่ยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ สัญลักษณ์รายการโปรดนะคะ ก็จะมีวิดีโอมีเสียงมีเอฟเฟกต์มีความคิดที่เรา เก็บบันทึกไว้นะคะ อ่านี่สักครู่นี้ที่ครูฟ้าทำรายการโปรดไว้นะคะ รายการโปรดของเราถ้าอันไหนที่เราดูแล้วทำเป็นแล้วเราก็สามารถลบได้เลยนะคะ อันไหนที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ เพราะรายการโปรดจะมีน้อยกว่า การที่เรากดหัวใจใจแรกใจนะคะ จะค้นหายากมากๆเลยอ่ะสมมตินะคะ นี่คือรายการโปรดทั้งหมดของครูฟ้านะที่เป็นคลิป อ่ะถ้าเราทำเป็นแล้วเราไม่อยากให้รายการโปรดของเราเยอะเกินไปแล้วค้นหายากเราก็มาที่สามจุดเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็มากดนะคะ เอาออกจากรายการโปรดอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเขาก็จะเอาออกแล้วก็จะไม่มีนะคะอ่าลองกดดูใหม่นะอ่าถ้าเนี่ยค่ะ เพิ่มลงในรายการโปรดก็จะยังไม่เป็นสีดำถ้า เป็นสีดำแล้วก็จะกดคำว่าเอาออกนะคะ เราก็ลองไปดูนะคะ ลองไปทำดูนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเรากดหัวใจใช่ไหมอ่ะย้อนดู อ่า ด้านล่างนี้ครูฟ้าเคยสอนไว้หลายคลิปแล้วใช่ไหมคะเนี่ยอ่าถ้าเรากดหัวใจตรงนี้ค่ะ ก็จะมีการใจแลกใจแบบเยอะมาก เราจะค้นหาคลิปที่เราต้องการยากมาก ดังนั้นเรามาเก็บไว้ในรายการโปรดนะคะทุกคน ใคร สงสัยเรื่องอะไรนะคะ สอบถามมาได้เลยนะคะ ครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ